สวัสดีครับ สวัสดี แฟนคลับ ของพลายยอดรัก ผู้น่ารักทุกคนทุกท่าน วันนี้จะมาดู ยอดรักดื่มน้ำยามแลง นี่ ช่วงนี้ก็เหงาเหงา อากาศร้อนๆหนาวๆ ยอดรักก็ อยู่วัดเชือกเดียว นี่ ก็ยังไม่ได้ไปไหน อาการตกมันก็ น้ำมันก็ไม่ไหลแล้วนะฮะ ก็คงจะหายไวๆนี้แหละ อาการตกมันของพายยอดรักก็คงจะหายไวๆนี่ เพราะว่า น้ำมันในขมับ ไม่ไหลแล้ว แต่ว่าไหลในจู นิดๆ เวลาสั่งให้ ทำอะไรก็ เริ่ม รู้ละ ก็อีกคงไม่นาน ยอดรักจะได้ไปเล่นน้ำมูล จะได้ไปเล่นน้ำมูลไปหา ลูกๆหลานๆของเขา อยู่นี่ก็ เงียบเหงา มียอดรักเชือกเดียว ที่มัดอยู่ ตอนนี้ก็ กินน้ำ อย่างสบายใจ ใส่ยางน้ำครับ ก็กินอย่างสบายใจ รูปหล่อที่สุดของวัดป่าอาเจียง ก็มาถ่ายให้ดูสั้นๆนะครับ ความหล่อต้องยกนิ้วให้เขา พลายยอดรัก คือสิแซ่บหลาย กินน้ำ อากาศก็ร้อนๆหนาวๆ ก็ขอฝากให้ FC ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพลายยอดรักด้วยนะครับ สวัสดีครับ